Angle Fold Platform ค่ะ Lens ดูที่ Pop Up เรือนะคะ Pop Up เรือชิ้นนี้นะคะ มาจากหนังสือที่ชื่อว่า America National Park นะคะ ซึ่งสร้างสรรค์โดยคุณ Bruce Foster นะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองวิเคราะห์แล้วก็แกะกันดูนะคะ ว่าเขาใช้กลไกอะไรในการสร้างสรรค์ Pop Up ชิ้นนี้บ้างนะคะ ขั้นแรกนะคะก็ดูที่พื้นฐานข้างล่างนี้นะคะเคียคิดว่าเขาน่าจะใช้กลไกที่เรียกว่า Angle Fold นะคะ แต่เป็นลักษณะของ Angle Fold ที่แบนราบไปกับ background แบบนี้ค่ะ ดูที่รอยพับด้านข้างนะคะ เขาก็เหมือนจะเสริม Pop Up ที่เป็น Angle Fold นะคะ เข้าไปที่รอยพับด้านข้างแบบนี้นะคะ เพื่อใส่ที manatee เข้าไปนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวเรือเนี่ยค่ะ เพื่อให้มันยกขึ้นนะคะ เขาก็จะใส่กลไกที่เรียกว่า Angle Fold Platform เข้าไปค่ะ ลักษณะของ Angle Fold Platform ก็จะมีลักษณะแบบนี้นะคะ Angle Fold Platform ค่ะ แล้วก็ตัวที่เป็นตัวเรือนะคะเคียร์คิดว่าเขาน่าจะใช้ตัวกลไกที่เรียกว่า Lens ค่ะ ลักษณะของกลไก Lens จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ แล้วก็ส่วนของคนนะคะที่อยู่บนเรือนะคะ เขาก็จะใส่กลไกที่เรียกว่า parallel หรือกลไกขนานเข้าไปนะคะ ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้ นี่แหละค่ะ กลไกทั้งหมดนะคะ ที่เคียสคิดว่าเขาใช้ในการสร้างสรรค์ pop up ชิ้นนี้ค่ะ ลองเอาเทคนิคการวิเคราะห์แล้วก็แกะกลไกไปลองทำดูนะคะ ถ้าชอบ trick หรือว่าเทคนิคแบบนี้นะคะ ก็คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยค่ะ